ปารีณาลั่น ขอสวยสไตล์ BLACKPINK โพสต์รูปเซลฟี่ ผมตรงสวย มาประชุมสภา นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสจังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ โพสต์รูปถ่ายตัวเอง หรือเซลฟี่ ลงใน Facebook ซึ่งมีผมยาวตรง เปิดหน้าผากครึ่งส่วน ที่ตนระบุว่ามาในสไตล์เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ชื่อดังวง BLACKPINK ที่มีสมาชิกคนหนึ่งเป็นคนไทย วันนี้ปารีณา BLACKPINK มาประชุมสภาค่ะ นางสาวปารีณาเป็นตัวแทนประชาชนอำเภอจอมบึง อำเภอโพธาราม ในจังหวัดราชบุรี ซึ่งชนะมาด้วยคะแนนเสียง 46,409 คะแนน ก่อนหน้านั้นเธอมีกลยุทธ์ในการขอเสียงประชาชนที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นคือการขี่รถจักรยานยนต์บุกไปตามบ้านของชาวบ้าน